สวัสดี เอฟ ซี อ่าทุกทุกท่านครับผม
คือสิมาตะเวน
สวัสดีทุกคนครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ
แนวไฟกับเจ้าเดียว
มาอีกแล้วเช่นเคย เนาะคนเก่าคนเดิม
หมายก็ก็
อ่า เสี้ยนขาดปัดครับผม
ตัวใดแน่
เนาะเลขสูตรเลขคำนวณ เนาะงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาบ่
อ่า งวดที่ผ่านมาเอา ตัวอย่างมาโชว์
เก้าศูนย์
อ่า เอาตัวอย่างมาโชว์สักหน่อยไป
ที่บ่เห็นคือว่าอยู่เนี่ย
อ่า เอาเก้าศูนย์มา ไปถือได้นี่
เอาเก้าศูนย์
อืม
อืมกินขนมกินขนมคนละกระสอบ
อ่า
บรรยากาศพี่น้องตอนนี้อยู่
เอางวดที่ผ่านมาเช็ดมาพี่น้อง
แดดจะออก
อืม
เอางวนมานอนลงไปก็
มักไปเดียวติ
อืม
เก้าศูนย์บ่มาหาเอง เป็น
อืม
ชุดตัดโค้งสุดท้าย
อืม งวดที่ผ่านมา
กับแก่ห้องกันได้ก่อนแต่ว่ากับมือไหนกับเอฟซี
อืม
เข้า
อ๋อเกือบเกือบ
อืม
ข่อยนึกออกเลี้ยวเกือบ
อืม
แต่มาอาจารย์แรกกันได้ยินน้ำมือน่ะเนาะ
สองคู่ เกือบสองคู่
อ่า
เกือบ
กับแม่มันห้องกัน
ตะปูก็ตะปู
เจ๊เจ๊เก่าครั้ง
เออ
สองดอกได้ดอกหนึ่ง
เดียว
เออ
เก่าครั้งเดียวไปใส่มันห้องมันห้องกันสิบเนาะ
เก้าสิบ
อ่ะ
มันก็สิบมา
โอ
โอ้้
ไม่ได้บอกนี่ห้องนี้นี่ นี่ของยี่สิบนี่มันก็ได้
เจ้
เจ้าเจ้าเจ้านับได้เท่าไหร่ก่อน
เจ็ดเทียแต่ว่าแปดค่อยๆเก้าค่อยๆแต่ว่าสิบสุดท้ายสิบก็
อ่า อ่า อันนี้คืองวดที่ผ่านมา
เจ็ดสองศูนย์ เห็นว่า
อืม
เข้าเก้าศูนย์โดยพี่น้องตัวเน้นตัววงกลมให้พร้อมเลย
ได้เจ็ดสองศูนย์
อืม
เนาะสำหรับงวดวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้
อืมกับตุ๊กแกก็ร้องเก้าสิบ
อ่า จะเป็นตัวใดเลขสูตรเลขคำนวณเพิ่นปล่อยมาแล้วกลางดึกเลยพี่น้อง
นั่นเนี่ย
อ่า
อันนี้คือเบื้องต้น
อ่าเบื้องต้นคัดปล่อยซาก็นี่เดี๋ยวสิว่าน้ำกลนหมู่
เออ
เดี๋ยวจะว่าไม่ไม่แน่จริงพี่น้องเนาะ
ไม่ได้จริงเส้นขาดปัด
ก็คือเข้าอีกแล้วพี่น้องสำหรับเก้าศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้โห
อ่าสำหรับงวดนี้
อ๋อพี่บันนี่กระดาษ
ปล่อยกลางดึกเลย
ปล่อยกลางนึกเลยบอก
เนาะแกล้งมากให้
ขีดขีดเขียนเขียน
อ่าแกล้งมากก็ว่าให้เต็มเลย
อ่ะ อืม
อ่า
เอาแม่ขนมมายำทา
เด้อพี่น้องเด้อเรารอติดตามไปพร้อมๆกัน อ่าสำหรับค่ำคืนนี้ อ่าสลองกันสักหน่อยพี่น้องเก้าศูนย์แตก
เก้าศูนย์
อืมสลองกันสักหน่อย
จะโคกดิ
อืม เออ
ไม่รุ่นเนาะ
วัยรุ่น
ไม่รุ่นกินบ่ได้เดี๋ยวอาจจะ
อ่าสลองกัน
เรื่องหลังสิบิดหูเอาเดี๋ยวสิว่าไปแพ้กิน
เอ อ เออ
คนสมัยใหม่
มันสมัยใหม่
เออ เอาสำหรับงวดนี้
อืม
อ่า คำนวณมาแล้วแหละพี่น้องเนาะเพิ่งได้มีเวลาคำนวณ
อ่า
แต่ว่ายังไม่ได้อ่า
มันเป็นชุดเต็มพี่น้อง
แม่นปะชุดเต็มบ่หรือว่า
ได้ได้เลย
โอ้ได้เลย
ได้เลยโอ้เหยียบไปได้เลย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดกินเจ็ดรถ
ฮอด
อืม
จนฮอดมือออกเลยแม่นบ่นี่
ผมไม่ออกแล้ว
อื ม
เอาฟันขาดปัดงวดที่ผ่านมาประกอบกับความฝัน
อืมฟันขาดปัดมาแล้วพี่น้อง ค่ะ
เกือบเสียพี่น้องฝันว่า
เออโอ้ผู้ใดมีโชคมีหมานำกับฝากล่องเท่าไม้วันนี้เด้อ
ตำรวจจับ อืม
บ่แม่บ่แม่
เกือบเสีย
มาให้ว่าจะคูหน่อยดิ
เออแต่เขาคูเลยพี่น้อง
ตำรวจไล่จับถือแค่แค่เรียกเพิ่นว่า
เออเนาะแม่นี่หลีล่ะเพิ่นฝันว่าเนี่ยเนาะ
อ่า
ให้ตำรวจทีเดียวเนาะให้ตำรวจทีเดียวต้องเสีย
เพิ่นว่า
อืม
นะ
นึกออกแล้วอีหลีอีหลี
อืม
แม่นอีหลีตัวนี้
เกือบข่อยบ่เสียได้แต่ว่าเกือบข่อยขาด
เรื่องขาดไม่เคยขาดกันมันนี่
เกือบขาด
เออ
ที่เลียนๆไว้อยู่หน้างาน
อืม
เออ
ใส่เกือบเท่าแก่ได้มั้ง
เออ
ไปหาเลขนายกหาเลขนายกขาดมา
เออ
อืม
หาเรียก
หาเลขนายกขาดอยู่
งานจนฟ้าตีนปานคือวานบ่
ว้ายเป็นไหมไทย
เออ
โอ
เลย
้
เกือบ
ว่าสิได้แนวทางมาพี่น้องเอ้ย
อืม อ่า
นะคะคลิปนี้
อาพี่พี่น้องเนาะ
อ่า อาจารย์เล็กกับมาพี่น้อง
อาจารย์เล็กก็อยู่นะคะ
อาจารย์เล็กเข้าหมดทุกรายการ
อ่ะ เข้าหมดทุกรายการทั้งศูนย์หกทั้งเก้าศูนย์
อ่า เพิ่นมานั่งเบิ่งว่าเสี้ยนขาดปัดเพิ่นสิปล่อยตัวใดนี่
อืมเพิ่นมาจอบมึง
อ่า ของอาจารย์เล็กรอติดตามนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าอาจารย์เล็กก็มาแล้วใครที่รออยู่พิมพ์รอพิมพ์รอ
อืม ได้ยินข่าวว่ามาแล้วล่ะ
ไปเนียนบ่
แต่ว่าเลขสวดเลขอีหยังก็รอติดตาม
หางอยู่ แต่ว่าผู้ใดมีเหรียญนะอยากเข้ามาดีอีต้อยมีเจ็บมาก
อืม อ่า
ใครอยากเอามาเองนะเหรียญนะนะ
อ่ามา
มาโหลดดิ
อ่ะ
มาได้พี่น้อง
อ่ะให้มานะโทรโทรหาสายตรงนะใครที่มีเหรียญเป็นเหรียญเก่าเขาทันยานแอดมินว่าเออบ่ฮอด
อ่า มี อ่า
อ่ะอยากมานะคะก็โทรหาแอดมินเจี๊ยบนะศูนย์หกสองแปดแปดสามแปดหนึ่งหกห้า
อ่า อืม
ไม่เรียวหา
ต้องเป็นเหรียญเก่าเพราะว่าเหรียญใหม่อ่ะอันนี้แจ้งข่าวสำหรับแนวทางอาจารย์เล็ก
อ่า อ่า
แอดมินเจี๊ยบต้องหาเหรียญพี่น้อง
ครับ
มันเบิดแล้วเหรียญ
ขอบคุณเนี่ย
อืม
<laughs> เพิ่นเฮ็ดได้ ให้ว่าปีหน้าเขาจังสิเฮ็ดได้
อ่า อ่า
นะ ปีหน้าบ่มันบ่อาจารย์เล็กอืมปี
เนี่ย
อืม
หน้าเขาจังสิเฮ็ดได้
ขวบเก่า
อ่า
อ่า
หอดขวบ
อ่า
ต้องขวบเก่า
เหรียญอยู่พอดี
ก็เลยบ่มีเหรียญ
อ่า
เหรียญค่อยเสีย
ตอนนี้ก็คือเสี้ยนขาดปัด
อ่า
ต่องวดมากกว่าพี่น้อง
อ่า สูตรเพิ่นจะเล่นตัวใดพี่น้อง
เอา นี่เก้าศูนย์เพิ่นก็ย้ำกับแอดมินเจี๊ยบอยู่ดอกว่าสำหรับศูนย์เก้าเก้าศูนย์นี่เพิ่นบ่ได้ว่าบนล่างนะคะ
อ่า อืม อืม
อ่าแต่ว่าว่าเขียนไปแล้วมือนั้นก็เลยนี่ลงไปเลยเนาะมหาเฮงเนาะเข้าเต็มๆนะคะสำหรับ
อ่าอ่า
อ่าขาดปัดผู้ใดที่บ่ได้นอนเด้อพี่น้องเด้อนะคะคนละไลค์คนละแชร์
อ่า ครับผม อ่า
อืมคนละไลค์คนละแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ครับคุณบ่ได้นอน
อืม อืม อ่า
บ่ได้นอนพี่น้อง
ตามหาตัวเลขแนวทางเนาะ
อืม ถ้าปากกาปากกามันยัง
ฝาก
ฝากตอน
ไม่เห็น
แนวทางที่
อืมเดี๋ยวแบบปาก
เบิ่งกันแลกกันดิ
เอ่อ
อืม
พิจารณาเบิ่งพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลข อ่างวดนี้ที่จะถึงนี้
ดูแลซึ่งกันและกัน
อ่ามารอน้ำกันว่า อ่าเพิ่นจะ ให้ตัวไหน เนาะเพิ่นคิดคำนวณแล้วพี่น้องเนาะใช้เวลาไปอ่าสามชั่วโมงหลังเลขออกเพิ่งคำนวณเสร็จ
โอ้ คิดคิดคิดเขียนบ่
อ่าแต่ก็ต้องปล่อยคืนนี้พา
แต่ว่าต้องไปใครที่ยังไม่นอน
อ่า ต้องปล่อยให้ได้คืนนี้ว่าสั่นเพราะ
แล้วก็ต้องหาเฝ้าเก็บไป
อยากปล่อยก่อนหมู่เนาะ
อืม อ่า
อ่าถ้าเซียนขาดปัดปล่อยมาแล้วอาจจะเกลี้ยง
อืม
นะคะ เอาปากกาก่อนพี่น้องนั่นปากกาที่น้ำเงินคอย
อืม
อีรถ
เฮ็ดเสียพี่เห็นบ่มาเลย
รถ
อืมเขียนไปทิมไปยังสั่นละพี่น้องเอ้ย
อืม เอาชัดเจนบ่พี่น้อง
จริงไหม
อยู่ทั้งวัดคุณบ่ มันคือมีมีในใบอีกใบหนึ่งอยู่ตัวเดียวเก้า
อ่า
ของขาดปัดนะตัวเดียวเก้าอยู่ไป
อืม อืม
อยู่ไปก็อยู่ในนี่แหละพี่น้อง
อันนี้ก็วิ่งเก้า
<laughs> ทำไปก่อน
พ่อใหญ่น่ะบ่มานำเลยติ
โอ้เพิ่นโอ้มันอยู่คนละฝั่งอยู่คนละอยู่ไกลกันอยู่
อยู่คนละ อยู่ไกลกัน
อ่า
อืม
แอดเจี๊ยบเดินทางมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อนั้นสิมาอยู่
มันแหลงเด้
อ่า
เมื่อ
ของเราเราไทยมันนี้บ่เข้าอยู่วะ
เขาเขาแล้ว
ของเราอะนะ
เออทีมงานแล้วก็จะค่อยมาอีกวันนั้นจะว่าจะมา
นัดกันอยู่ เขานัดกัน
เจอเขาเจอกันบ่นะว่าซั่น
เนี่ยเออ
เอา
เพิ่นจะมาอยู่เพราะว่า
เจ้ มาหมุนไปทางหุ่นกันแดงพี่น้องเออ
ทีมงานมาแต่ไกลแล้ว
เอาขาดปัดคุณเอาไปทางหุ่นเจ้าเอานะคะ ตัวเดียวเจ็ดอันนี้สูตรของเพิ่นได้อพี่น้อง
อืม อืม เอาสำหรับต่องวดได้พี่น้องเด้อ
ต่องวด
อ่า
เซียนขาดปัดผู้ใดว่าแน่นอนพี่น้องอืมรอนะคะ
อืม
สามตัวนี่บ่เจ็ดสองศูนย์นี่บ่
อืม
อืมเจ็ดสองศูนย์
อืม
มื้อนั้น เอฟ ซี ว่าบ่เห็นเอาตัวใหญ่ๆเลยบัดนี้
อืม
เจ็ดหาสองเก้านะครับสอง
เฮ้ย
ฮะ
เจ็ดหาสามเก้า
อันนี้ก่อน
เจ็ดหาสามเก้า
เจ็ดห้ากับสามเก้า เราเอาตัวกัน
โอ้
เจ็ดห้าสามเก้า
เฮ้ยอะไรก็สูตรงวดนี้
เราเอาตัว
เป็นยังไงสูตรเฮาบ่นะ
ใครอยากวิ่งอยากแล่นตัวใดก่อน
เจ็ดตัวเดียวเลย
เจ็ดตัวเดียวเกือบบ่เสียตัว
อืม หืม
เกือบบ่เสียตัว
หมดเยอะดอก
เจ็ดตัวเดียว
เออ
บ่เสียเพิ่นซื้อมา
วิ่งเลย
วิ่งเลย
อืม เอาใครอยากรูดอยากวิ่งคือติดเจ็ดพี่น้องเนาะ
อ่าอยากรูดอยากวิ่งเจ็ดเหรอ
ติดเจ็ดตัวเดียว
อ๋อ เอฟ ซีรออยู่
เนาะ เนาะติดเจ็ดตัวเดียวครับผม
อ้าวนะฮะ
อ่า แต่ว่าจะจับคู่ตัวไหน
รอบที่แล้วเพิ่นเก่าเพิ่นว่าจะบอกใครเนาะ
หืม
เก่าตัวไม่ค่อยบอกมือแรกตัวเก่า
อ่า
เออ
มาเก่านะ
เก่าอันนี้เป็นสูตรเจ้าเพิ่นบ่เนาะเก่าเนาะ
อ่า
ถ้าก่อนมาหกเนาะมันมากเลยมาเก้าอย่างไรอยู่
อ่า โอ้ มาหัวก็ออก
มันมันมันเขาจักงวดแล้วอันที่ว่าอันที่เจ้าเอามาเนี่ยที่เจ้าเฮ็ดมาเนี่ยเก่าน่ะเนาะ
มันใส่กับท้องเทียหาก่อนหกเส้นหกมันหกเส้นเก้าประมาณเนี่ย
โอ้ เออเพิ่นย้ำอยู่ดิ
โอ้หกส้นหกเก้าส้นเก้า
อืมก็ว่าก็มาเก่าตัว
อืม
บัดบัดบัดนี้อันรอบนี้มันซ้อนกันที่เจ็ดบ่
ผู้บอกว่าเจ็ดตัวเดียวอีลักทิพย์เลย
เพิ่นบอกเจ้า
อีลักทิพย์มันมา
โอ้สูตรต้องรออีกตัวนี้เอ
เออ
อ
อ่า
เพิ่นเพิ่นกระซิบ <laughs> เจ็ดหลักสิบ
แม่ที่เก่าเงินบ่ใช่เก่าปะ
อ่า
มันนี่เจ็ดหาว่ามันนี่เจ็ดหาว่า
เจ็ดเก้า งวดนั้นเจ้าปล่อยศูนย์เจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้า
อ่า อ่า
อ่า
บ่บ่มันคนมันใช่เก่าไหม
อ่า
เออ
อะไรนี่มันเจ็ดเจ็ดลักทิพย์นี่
เอาอันนี้คือสุดตองวดได้พี่น้องเด้อ
บัดนี้ เห็นกับแกห้องปะ
อืม
ห้องเจ็ดเทียหยุดบัดนี้สองเทียสองตัวมันเจ็ดสองศูนย์
อ่า
เจ้าเลยเอามาใช้กัน
ไม่เห็นไหมมันหันเก้าเครื่องเครื่องนึงปะเก้าสิบปะเอาเก้าสิบมันนี่ศูนย์อีกก็หนึ่งมันก็เจ็ดสองศูนย์ตัว
เออ เออ
อ
โอื
ม้ที่มา
มันแอร์สองเทียเลยมัน
กับแก่ห้องแค่ไหนก็เอาไปดู
เอ <laughs>
เจ็ดเทียเราเป็นห้องแอร์แอร์ที่
เจ้านับได้เจ็ดบ่
เจ็ดอยู่แต่ว่าเป็นสองเทียมันเป็นสองเนี่ยมันเป็นสองเทียเนี่ยมัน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 เครื่องเดียวนะ
อ่า
โอ้แต่ว่ารอบอันแปดเก้าสิบนี่เครื่องเดียว
เครื่องหนึ่งอันที่เก่าน่ะ
เออ
เออพอได้ยินเจ้า
ไปเก้ากับสิบคนอื่นว่า วันนี้มันห้องเจ็ดเทีย
เออ
บัดนี้ตัวนี้มันเนี่ยสองนี่สองคือว่าสองมันห้องห้องบ่เครื่องนะ
ห้องบ่สุด
อืม
บ่ห้องแอร์คือแอร์แอร์คือ
ห้องหน่อย
อืม
เป็นสองศูนย์เลย
ๆห้องมันแอร์ซื่อ
เจ็ดสอง อืม
โอ
มันบ่เครื่องนะ
เออ้ มันบ่ถึงเครื่องมัน
คันเครื่องก็คือเครื่องบ่
เออ
เครื่องคือเครื่องคือเครื่องแบบตายตัว
เครื่อง
โอ้เพิ่นฟังคักอีหลีเด้อพี่น้องเพิ่น
คือ
เออ
ฟังกับแก่ห้อง
บ่เครื่องเครื่องมันมันมีส่วนของเครื่องของมันอยู่กับแก่ห้องอืม
เตี้ย อ
อืม
ห้องอีหลี
ืมจานเล็กเลยมื้อนั้นเพิ่นก็เว้าจังซี่ล่ะว่ามันห้อง
เอาอีหลีเลย
อืม
เครื่องนึงเก้าสิบ
มันก็เก้าสิบตัวน้ำเครื่องเดียวเนาะมันหยุดไหม
เออ อ่า
มันมันห้อง
เออ
ยุดไหนก็ยุดเก่านี่
มามันนั่นแปดบ่
เออ
เออ
เพราะว่าน้องมาแปดเก้านั่นห้องมาได้ครึ่งหนึงมันบ่แล้วก็สิบเลย
เพิ่งเพิ่งเดียว สิบเลยเก้าสิบตัว
เออ
อ่ามันก็เลยเป็นเก้าสิบแล้ว <laughs>
เห็นบ่เห็นบ่
<laughs> ก็เลย
มันมีส่วนของเครื่องอยู่ด้วยกับแก้วห้องสังเกตมันดีนะ
ฮะเห็นบ่ตอนนั้นบ่ตอนฤาษีเห็น
เออเป็นยังไงเป็นยังไงเออ
ก็กระสุนนั่นเลยเนาะก็มันเก่านี่ไหม
เออ
เออ
ยังไงก็เป็นเก้าศูนย์เนาะ
ว่าสองกับศูนย์อยู่ที่บ้าน
เออ
เออ
เอา
ก็ว่าที่มันอยากแล้วบ่เก่ามาเก่ามันอยากจะมาเก่ามาแหลกมาแปลง
เพิ่นก็ได้ว่า ฟันเก้าศูนย์ก่ออีหลีพี่น้อง
เนาะ
ตัว
ฟันเก้าศูนย์ออกจริงๆ
อืม
ค่ำคืนนี้ใครที่ยังไม่นอน อ่ากดไลค์
คิดสองศูนย์
อืม
กดแชร์ไปพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ครับ
คิดสองศูนย์
อื
เสี้ยนขาดปัด
ม
เออแล้วก็อาจารย์เล็กรออยู่
เอามีซ้ำนั่นเตะ
มีสำนีแล้ว
โอ
มันก็บ่หนีไกลอ่ะ
เจ็ดส้องศูนย์นี่บ่
คันออกสิบเจ็ดออกสามออกสามเก่าเลย
ฮะ
ออกคือออกแค่สิบเจ็ดออกสามเก่า
ได้ก่อนนะ
คันออกสิบเจ็ดมันนะ
โอ้คัดออกคือสิบเจ็ด
ออกสามเก่า
แม่
อืม
คือสามเก้าเลย
ออกสามเก่าเลย
มันจะมาชนที่สามเก้า
อืม
อ่า
นี่เจ้าคำนวณดีเลยทีนี่สุดเลย
เอาเลย
ตีโอ
เออ้
ธรรมดาไม่ธรรมดามันสามกับสี่พระดานมาสามกับสี่มาดิ
เอา
สามกับ
อืม
งวยหนึ่งวันไหนเก้าศูนย์มากกันหมดเลยนะ
สี่มา เออ
อืม
เก้ากับศูนย์มานำกัน
นี่สามกับสี่ว่าสามสี่สามเก้านั่นน่ะ สามเก้าเจ็ดห้าแต่ได้มาสองตัวน่ะ
อืม
อืม
ถ้าเราขี้เกียจก่อเจ็ดห้านั่นนะฮะ
อืม
อ่าถ้าออก
ทางยางทางเดินของเลข
อืม
เพราะว่ามันเป็นอันนี้คือชุด
อ่า
เนี่ยมันยางอยู่เหมือนเก่าเนาะ
สูตรเด้อพี่น้องเด้อ
เนี่ยมันยางอยู่เหมือนเก่าเลยนะไม่ใช่มันใช่ดอก
อ
อืม
สู้สู้ทั่วไทยเลาะหั่นล่ะติ
ืม อ่า
ว่าเขาเนี่ยมันจุดเก่าเลย
อืม
มันจะบ่ไปอีหลีล่ะพี่น้องออกแต่ตัวเก่า
จุดเก่าเลยเอาจุดเก่า เตรียมตัวตัวซื้อเนี่ย
เนาะ
เลขมันเน้นๆอยู่เลาะนี่
ตัว
อ่า
เตรียมตัวซื้อตัวจุดเก่า
อืม
แล้วว่าเลขเข้ากันแต่ตัวเก่าเห็นบ่
จุดเก่า
อ่า
กันกัน
จุดเก่าเลยไหมอยู่เหมือน
<laughs>
ตัวเก่า
เก่าเก่า
อ่า
เลขที่เก่ากับบ่หนีเก่านี่
เออ
สิกันอยู่เลาะ
วนอยู่นี่ละที
เออ
เอาสำหรับอ่างวดนี้
ก็บ่ฮู้คือกัน
เจ็ดสองศูนย์พี่น้องสามตัว
เบื้องต้น
อันเพิ่นว่ากับแก่ห้อง
อืม
เจ็ดเทีย วันที่แปดห้องสองเทียห้องสองเทียห้องที่คอย
ร้องเจ็ดครั้ง
อ่า
โอ้
วันสุดท้ายมันสิบก็อยู่เทียบมาไปตัว
อืม
โอ้
อืม
พี่น้องฟังเมืองเอาเด้อออกอีหลีงวดที่แล้วเพิ่นบอกแอดมินเจี๊ยบว่ามันห้องแปดเที่ยที่เก่ามันห้องร่วมกันเครื่องนึงเก้าสิบ
อืม อืม <laughs> กับว่าตัวเขาได้สูตรพอดี
ก็มาตรงกับอ่า
อ่า
มาเก่าพอดีมาเก่าพอดีมาเลย
ชุดฟัน
อ่าเลขเก้าพอดี
เออ แต่ว่าเขาเต็มๆ
อืม
บอก
มันก็เลยเข้าแนวมาพุ่มมันคุ้มแนวมันแบบ
อืมคือคือคือเมืองใส่กัน
อ่าเข้าผสมผสมประสาน
มีคนอยากไปไหม
ใช้วิจารณญาณด้วย
ฮะ
มันอยากไปมันบอกเก็ตเทียบอกเก็ตแล้ว
ผู้ใดบอกเจ้าเจ็ดเทีย
ต้องเจ็ดอ่ะ
ถูก
เตี้ย
เห็นมาครับก่อนมาเก็ตก่อนมา
อ่า
นี่มันแวกไปถ้าตัวเทียบทูบนี่บอกเก็ตเลยนะ
โอ้
โอ้เจ้าปักถูบลงบนห้องเลยบ่
อืมมาถ้าไปไปไปห้อยพอดีห้อยยางลงไปบ่
อ่า
ที่ปักทูบพอดีมันห้องเก็ตเทีย
เตี้ย
มาเรียนเจ็ดหานทางตั้งที่แดงเลย
อ่า
เจ็ดหานท่านท่าแปลง
โอ
โอ้
้
เอามาผสมกับเลขสูตรพี่น้องเลขอ่าเหนือธรรมชาติ
แม่น เนื้อธรรมชาติผสมกับ
เอา มีตัวใดเนี่ย
เทปูนดิ
สรุปคือชุดตองวัด
อ้าวพร้อมแล้วเหรอ
อ่า
นะฮะ
ยี่นาทีไปเลย
เออวันที่เขียนแล้วเดี๋ยว เอฟซี
อ่า
จะสับสนนะ
คันแม่นให้เน้นให้วงกลมนี่จะตัวไหน
เอาเดี๋ยวฉันในวงนี่
ฮะ
สุดสูตรเต็มยังไม่มา
อ่า เอาตองวด
มันก็ได้มันก็ได้เข้าเลยยากมันตรงกันก็เบ็ดละพวกก็กัน
นี่สามตัวก็มีแค่สองหาง
อ่า เอาเอาชุดนี้ก่อนเนาะ
ชุดนี้
วงกลมไว้เก็ตนั่นแหละจิ
พวกคนบอกพวกคนมาเอาเนี่ยเอาไหมเอาเจ็ดหาไป
ฮะ
เอาเอาเอา
เนี่ยถามเลย
ฮะ
เอาไปว่องเลยเจ้านี่
เอาเขียนเขียนเลยเขียนเลย
อืม
เอาว่อง เอฟซีนะเพิ่นดีใจ
เจ็ดหา หัว
ให้ เอฟ ซี เพิ่นเมืองนะ
อ่า อืม
สองสามตัวเดียวกันสามตัวเดียวกันนะ
อืมเอาเส้นขาดปัดสิว่องเองมึงนึงเพิ่นกับว่องของเพิ่นที่เก้า
อืม
สามตัวเดียวกันนะสามตัวเดียวกัน
ศูนย์พี่น้อง เอารอบที่แล้วเจ้าว่องเองได้เก้าศูนย์น่ะ
อืม
เดียวกันเจ็ดหากันเดียวกัน
อ
เจ้
นี่นะ
เอาวงให้
ืม
เอฟ ซี เพิ่นจะได้นอนรับ เอฟ ซีเพิ่น
กินอะไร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 สามสามตัวเดียวกันสามตัวเดียวกัน
อือถือถืออีกพี่น้องเห็นว่า
อืมกันเออ
ถือคักถือเนี่ยนั่นเห็นว่า
อันนี้ถือกันนะเนาะ
อืม
ถือคักถือเนี่ย
ถ้ามันออกคือเก่าอย่างสามเก่าขนาดย่าย
เออ โอ
ถ้ามันมาเหมือน้เดิมทางเดิมของมันคือสามเก้า
บอสิบเจ็ดไหมงวดสิบเจ็ด สองหกเอาเอากันเนี่ย
อืม
งวดสองหกเอายุดดีก่อน
สองหกตะปุ่นนะตะ
อืม
เออเอายุดดีกันนะงวดนี้กำพันสิบเจ็ดเอายุดดีก่อนนะ
ปูกล้วย
อ่า
สามเก่าขันมันหมุนไป
โอ้สูตรมันมาบรรจบกันพอดีครบรอบพอดี
เรามาดีมัน
แต่เพิ่นก็ย้ำคักเมื่อกี้
อืมอ่ะ
มาอย่างกันเนี่ย
เนาะเก้าเก้าเก้าเนาะเพิ่นว่าเนาะ
อ่ะพี่น้อง
เอานะคะเห็นไหมชัดไหมนะคะ
อืม
สรุปแนวทางต่องวดเด้อพี่น้องเด้อหลังสลากกินแบ่งเพิ่นหมุนออกไป
อืม อืม
อ่าเมื่อตอนกลางวันนะคะ อ่าเอียงก็อาจารย์เล็กหกเก้าศูนย์เหรอคะ
หกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์นะสามตัวท้ายแล้วก็
อืม
สองตัวหกศูนย์
หกศูนย์
เสี้ยนขาดปัด
อืม
อันนี้เป็นชุดสูตร
อ่าสุดต่องวด
นะชุดต่องวด
อ่า
แต่ว่าชุดเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวรออีก
รออีก
สักสักครู่สักหน่อยยังไม่รู้นะ
อ่า อีกจักอ่าผู้รับพี่น้องเนาะแต่ว่าปล่อย
อ่าเดี๋ยวทีมงานก็ต้องไปหาของก่อน
อ่า เดี๋ยวหาว่าไม่แน่จริง
อ่าเส้นขาดปัดเพิ่นก็เลยขีดขีดเขียนเขียนออกมามาตรงกับตุ๊กแกร้อง
เนาะ อ่า น่า
ตุ๊กแกร้องจังได้บรูแต่ว่าลงยี่สิบนะ
น่า <laughs> เอา
รอบที่แล้วลงเก้าสิบพี่น้อง
อ่า
เพิ่นว่องเก้าศูนย์พร้อมเป็นสูตร
ผู้บอกผู้ผู้บอกผู้ผู้บอก
อ่าปูพุ่มบอก
โอ้ปูภูมิเพิ่นถือกันกับขาดปัด
อ่าพี่น้องเนาะ ฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผม
ค่ะ ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปัง
อืม
อย่าเมืองซื่อๆเด้อพี่น้องรอบนี้เก็บไว้ตั้งแต่
อ่าครับผม